โอ้แม่เจ้าคุณออปติมัสพามว่ะ โอเค ไปครับ โอ้โห ถือว่ารู้วิธีการป้องกัน ป้องกันเบี้ยสูงแล้วเนี่ยทีมเบี้ยตัวเนี้ยรู้เลยว่าอ๋อไม่ธรรมดาเล่นเป็น เพราะว่าเราเปิดอย่างนี้มันจะเหมือนม้ายงขวานะท่านผู้ชมแต่ความจริงเราจะเล่นม้ามังกร นั่นแน่ดันเหรอฮะดันขึ้นไปครับ โคนขึ้น กินเหรอครับอืม กินครับเอาโคนกินเลย มาขึ้นไปครับ จะทิ่มเราเว้ย ดันยันไว้ก่อนแล้วกัน เพชรมาวะ ดันโคนขึ้นไปตรงๆ กินครับ ไปครับโคนขึ้นครับ นั่นแน่ ผม กินไม่ได้ว่ะ แป๊บนะท่านผู้ชม เขาอาจจะเอามากินไอ้นี่ผมเลยก็ได้นะ เอาเลยแล้วกัน เอาเรือผูกไว้ก่อนนะครับ กินครับ ไม่แน่เขาอาจจะเอาม้ากินเลยก็ได้นะเอาม้ากินเลยกินครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับเม็ดไป เชื่อมไว้ก่อนเชื่อมไว้ก่อน ทิ่มขึ้นไปเลยครับ ทำลายเบี้ยทำลายเบี้ย กินครับผม กินไปเลยครับ กินครับผม น่านน้ำฝั่งนี้เรายึดเรียบร้อยแล้วไปครับ โดดม้ามา ทำไรดูเข้าไปก่อน ปิด ยังไม่กินแล้วกันนะครับถอยลงมาก่อน จ่อเม็ดเอาไว้ โอ้ซ้อนว่ะ อือฮึ ถอนมาครับ อืม ป้องกันตาลุกไว้ก่อน จะทำอะไรหรือลุกเข้าไปถึงทีครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรือออกลำหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเรือมันเยอะเกินไป กินแม่งเลยดีกว่าเอออย่างเงี้ยค่อยดีหน่อย แต่แล้วเราก็จะได้เดินมาได้สะดวกหน่อยนะครับ ไปครับ ทำอะไรจะทำอะไร ขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ไปกินเบียร์ดีกว่า อือฮึ กินโคนหน่อยดีกว่าไหม กินเบียร์ครับ อ่าถอยหน่อยดีกว่า ไปครับ กินครับ ซ่านักเดี๋ยวเรือโดนขังฟรี ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขังเรือแม่งเลยแม่งซ่านักเรือ เดี๋ยวผมจะเอาม้าขังเรือนะครับ ผมเอาม้าขังเรือละ เฮ้ยเอาว่ะ แป๊บนะท่านผู้ชม กินครับ อื ขังไม่ได้วะ ตัวนั้นกินได้ ตัวนี้กินได้อะถ้าเราถอยถอนเรือไปเงี้ย คือเขาก็ต้องเอาเรือมาติดตัวนี้ใช่ไหม นั้นอะยอมเสียไปเลยก็ได้ครับ ยอมเสียเม็ดไป โอเค ลุกเป็นหนึ่งที ดูว่าเขาปิดไหม เฮ้ย เอาวะ หนี ขึ้นไปครับ นั่งจะกินเรือเว้ย อ่าอ่ะอนุญาตให้เรือหนีได้ เรือเขาหนีรูล่างได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตบเขาละ โอเค ดันกันไปครับ โอเค ทำอะไรวะ อ่ะ มาขึ้นไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย เอาวะ ลงมาครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มเป็นก้ามปูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้เม็ดเขาลงมาก่อน มันต้องมีการหลอกล่อ เอาไม่เว้ย ทำแรงเขาวะ กดหน่อยดีกว่า กดก่อน กดโคนนิดนึง อืม มีความเป็นไปได้มากว่าเขาจะกินโคนผม โอเค อ่ะ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป กล้ามปูนะครับกล้ามปู กล้ามปูก่อน กล้ามปูนะครับ โอเคอ่ะดูซิทำไง เดี๋ยวเราจะดัน เอาไงเอาไง จะเดินไงครับคุณออปติมัสพราม แม่งกินว่ะ เขากินเว้ยอ่ะกินกินกินอ่ะกินก็กินเข้าไป กินก็กินเข้าไปอะไรจะมาจะมากินบ้งกินเบี้ยไม่ให้กิน ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
น้ำหวานมีแกงแล้วลูก
อยู่ไม่ได้แล้ว
หวานเลย
อยู่ไม่ได้แล้วอืม
แกงมาแล้วนะ
นั่นไปตัวนั้นแหละครับ อ่า ไม่ได้ว่ะ อ่ะอีกทีนึง ได้ไหม <laughs> ไม่ได้แม่งไม่ยอม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผู้ชม ผมขอลองชึกหนึ่งก่อน อืมอ่ะวกกลับมาตรงนี้เลยแล้วกัน ดูดีว่าเป็นไง เฮ้ยแม่งทิ่มเลยว่ะ ทิ่มเลยเหรอ ไปครับ กินเม็ดครับ ยังไงเม็ดหนีทางเดิมไม่ได้ละ หนีลงล่ากินแม่งเลยเรือเนี่ย ไปครับโดด อือฮึ ขึ้นไปแล้วกัน อือฮึ ท่านผู้ชมว่ามันจะได้ผลไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะลองดู เฮ้ยตามแผน ลูกเข้าไปขอบคุณครับ